คาถาขวักชคราบหลวงพ่อกลวยตั้งนโมสามจบนบโมตะสะพะคะวะโตอรหโตสัมมาสัมพุทธะนโมตะสะภะคะวะโตอรหโตสัมมาสัมพุทธะนโมตสะพะคะวะโตอรหโตสัมมาสัมพุทธะมาตาวะปะริโตสันเตมานวะวัฏเถปาระมัติโน นามิโตเทวะสังเคหิมาณคาตังนมามิณนะมัตสามิมาตาวะปริโตสันเตมาณะวะัตเถปารมัตทิโนนามิโตเทวะสังเคหิมาณคาตังนมามิณนะมัตสามิ มาตาวะปะริโตสันเตมาณวัฏเถปารมัชถโนนามิโตเทวสังเขหิมาณคา,าตังนามามินมัสสามิมาตาวะปะริโตสันเตมาณวัฏเถปารมัทถโนนามิโต เทวะสังเขหิมานะคาตังนะมามิณมัสสามิมาตาวะประริโตสันเตมานะวะัฏเถปารมัติโนนามิโตเทวะสังเขหิมานะคาตังนะมามิณมัสสามิมาตาวะประริโตสันเต มานะวัฏเถปารมัตถิโนนามิโตเทวะสังเขหิมานะคาตังนมามิณมัสสามิมาตาวะปริโตสันเตมานะวัฏเถปารมัตถิโนนามิโตเทวะสังเขหิมานะคาตังนมามิณมัสสามิ มาตาวะปะริตโตสันเตมาณวัฏเถปารมัชถโนนามิโตเทวสังเขหิมาณคาตังมามินมัสสามิมาตาวะปะริโตสันเตมาณวัฏเถปารมัทถโนนามิโตเทวะสังเขหิ มาณคาตังณามิณมัสสามิมาตาวะปริโตสันเตมาณวัฏเถปารมัตทิโนนามิโตเทวะสังเขหิมาณคาตังณามิณมัสสามิมาตาวะปริโตสันเตมาณวัฏเถปารมัตทิโน นามิโตเทวะสังเคหิมานะคาตางังนะมามิณนะมัสสามิสวดวันละเก้าจบคถาหลวงพ่อกวยฝักโชควักราบเรียกเงินเรียกทรัพย์ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนจงหมั่นฟังบ่อยๆซ้ำๆ